ไล่แม่ให้นางเอกอยู่ ไล่แม่กลับต่างจังหวัด พานางเอกเข้าอยู่แทน เคนภูภูมิ หลังบินอยู่อังกฤษเลิกเงียบ หลังถูกลบรูปคู่หมดเกลี้ยง กลายเป็นประเด็นให้ต้องรีบออกมาเคลียร์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของเคนภูภูมิกับเอสเธอร์สุปรีลีลา ที่มีกระแสข่าวลือออกมาว่าฝ่ายหญิงเข้ากับแม่ฝ่ายชายไม่ได้ จึงทำให้เคนต้องไล่แม่กลับไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อให้เอสเธอร์ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านแทน เคนภูภูมิและเอสเธอร์สุปรีลีลา ก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าว โดยทั้งคู่ได้เผยว่าเพิ่งจะพากันกลับมาเยี่ยมคุณแม่ฝ่ายชาย ที่ต่างจังหวัดเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมยืนยันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ทุกคนในครอบครัวต่างมีความสุขก็พอแล้ว เคนเผย จริงๆพวกเราก็เพิ่งกลับกันมาจากสิงห์บุรีนะครับ ถ้าดูจาก ไอ จี Story ทุกสิ่งทุกอย่าง คือผมกับแม่มีความสุขแล้ว แค่นั้นพอครับ เพราะจริงๆแล้ว เรื่องมันไม่เป็นความจริงเลย เลยถามเรื่องที่เอสเธอร์ลบรูปคู่หมด เรื่องรูปคู่ไม่ได้ลบครับ เขาแค่ซ่อนไว้ มันอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นไม้เยอะเกินไป ผมอาจจะไม่มีเวลาเล่นกับเขามาก แค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับ ก็เคลียร์กันหมดแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ด้วย เพิ่งรู้วันเดียวกับที่ออกข่าว ถามว่าสัญญาณเตือนเหมือนจะมีนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสมาก คิดว่าช่วงนี้เหนื่อยๆ เรื่องนั่นนี่หรือเปล่า ผมเป็นผู้ชายโง่ๆนะครับ เขามีตัดพ้ออะไรไหม ก็มีบ้าง แต่เขาก็เข้าใจแหละครับ คุยกันแล้วไม่มีอะไร คู่เราก็มีงอนกันปกติ ปกติครับ แต่แค่ครั้งนี้เขาบอกว่า เขาก็ทยอยลบทีละรูปนะ เขาก็ถามว่าได้ดู ไอ จี บ้างหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่ค่อยได้ดูเลย เปิดแต่ ไอ จี ต้นไม้ ก็รู้สึกว่าคราวนี้งอนแรงครับ เขาบอกไม่ได้ลบทีเดียวนะ ค่อยๆลบทีละรูป ไม่รู้จะสังเกตหรือเปล่า สุดท้ายเกือบหมด ผมก็ไม่รู้อยู่ดี ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะรู้ว่าน้องก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ผมเองก็ไม่ได้อะไรครับ เราง้อเขายังไง ก็คุยกัน ไม่ได้ง้ออะไรมากมาย ก็คุยกันว่าต่อไปจะ balance เวลาใหม่ จะเล่นกับน้องให้มากขึ้น ไม่มีถึงขั้นมาบอกเลิก ไม่มีครับ ชิวๆครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องจัดตารางชีวิตใหม่ แค่คุยกันมากขึ้น